ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่กับเกม War Robots เกมสงครามหุ่นยนต์อีกแล้วครับ เกมนี้ก็ได้อัปเดตใหม่ช่วงคริสต์มาสดูดิสภาพ ไปกันเลยครับ ไปต่อสู้ เอาหมวดยึดของ ไป โอ้ยดูหุ่นยนต์ดิป้าหุ่นยนต์ตัวใหม่บอกว่านี่ skin ด่าน อะไรก็ไม่รู้ เป็นโรงงาน มาแล้ว โอ้ตีด มาแล้วจ้า มาแล้วว้าวว้าวว้าว อยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกัน มาแล้วนะ มาแล้วนะ ยึดจุดยึดจุดจุด ยึดจุดอี โหดูมันยิงเพื่อนดิ แล้วเราจะรอดไปมาจากมันไหมวะเนี่ย มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วล็อกเป้ายิง ยิงยิงยิงตัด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  ยิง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 ก็หลบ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  หลบอุ้ยอุ้ยเกือบไม่รอด เกือบไม่รอดแล้ว โอ้ เอาเพื่อนเราไปแล้วอ่ะ อืดอืดอืด อืด อืด มาแล้วจ้ายึดจุดยึดจุด เราก็ต้องยึดจุด C ไว้ก่อน เพื่อชัยชนะ โอ้ ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ยิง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  ตัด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรายึดเสร็จเรายึดเสร็จแล้วเรายึดเสร็จแล้ว พวกเรารอดตาย อยู่ไหนกันเลยครับอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนอยู่นี่อู้ ยิงยิง ยิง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 ต้อง ไล่ยิงไล่ยิงอุ้ยอย่าลุมครับอย่าลุมครับ ไว้ตายเลย แหมแต่ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะ เออใช่ ลืมไปเลย มีอีกตัวหนึ่งนะ ไปกันเลย แมว เฮ้ยทำไมมันร้องงั้นนะเอาหรือมันร้องงี้อ๋อมันอยู่บนไง ว่ามันทำไมร้องงั้นมันอยู่บนไงอ๋อยิงไม่โดนแล้ว ต่อไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น เราจะยิงเพื่อนทำไมเนี่ยเราก็ยิงศัตรูดิ เพื่อนเรามาช่วยเราเพื่อน เพื่อน เพื่อนเรามาช่วยแล้ว เพื่อน เพื่อนเอาลูกกระสุนหมดเพื่อนปิดก่อน นี่การก็ว่าการกระแทกแล้วก็ยิงยิงตัดตัดตัด ยิงยิงยิงเอาไม่เรียกมันไปรถเลยวะ ยิง auto mode ยิง auto mode เอออย่า ขาเกิดความเสียหายเยี่ยไม่ยิง เฮ้ยเกือบได้คิวแล้วอ่ะ อ้าว อยู่ตรงนี้เองนะอยู่ตรงนี้เองนะยิงตัดตัดตัดยิงยิงยิง ไม่รอดแหละไม่รอดโดนลุมเงี้ย คุณไม่รอดหรอกครับโดนลุมเงี้ย คุณไม่รอดหรอกคุณไม่รอดหรอก แตกไปจี แตกไปดี ยึดก่อนขอยึดก่อนขอยึดก่อน ทำไมอุ้ยอู้ดูมันลุมดูมันลุม เราต้องมันต้องตาย เหลือซอกสุดท้ายแล้ว <laughs> ยิงไม่ถึงถ้ายิงถึงนะเจ๋งเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยสภาพการยิง แงมแงมเดินแงมแงมเดิน เดินมาแล้วเดินมาแล้ว โอ้โห เลเชอร์เฮียโอ้ โอ้ยเกือบตายเกือบตาย เรียบร้อยเปลี่ยนแล้วเป็นรู้สุดแล้วจ้า มาแล้วจ้า เฮ้ยเราอย่าตายเราอย่าตายเราแพ้แต่เราก็อย่าตายเราต้องยึดไว้ยึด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  โอ้โห เราไม่ได้อัปเกรดมาเลยเนี่ย เปลี่ยนแล้วโอ้โหแตกพี่หน้าลาบเป็นหน้ากอง แม่ อย่างเท่ มันโยนมาใหม่หรือเปล่ายิง ฝ่ายตรงข้ามด้วยโอ้ยทำไมมันยิงอย่างเงี้ยนี่ วายแพ้เลย แพ้เฉย ตาที่สอง ดาวดวงจันทร์ ตัวนี้ไป อ้าวมาพอดีอู้มาปั๊บยิงเลย อู้แอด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  ดวงจันทร์ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคิดว่ามาโดนเราเฉย ไม่ดีนะไม่ดีนะ ไม่ดีนะคะไม่ดี มาแล้วจ้า อยู่ไหนเอ่ย มาทางนี้สองตัวเลยเหรอนี่ยิงยิงกันยิงกันเลยยิงยิงอุ้ย อุ้ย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  โอ้เพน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  โอ้ยยิงอย่างโหดเลย ยิงอย่างโหดเลยครับ ใจเย็นก็ได้ครับ อุ้ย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 ยิงไม่โดน ชิบหายแล้วไงอุ้ยมันปล่อยมามันปล่อยมา ยิงอุ้ยยิงได้ไม่เข้า เออเราไปตามมันเราตายไหมวะ โอ้กูว่าตายแน่ๆเลย โอ้ยยิง ยิงก่อนแพ้เราขอคิวหนึ่งนะโอ้ยหลบทันหลบทัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไล่เรามาแล้ว มันไล่เรามาแล้ว ไม่ค่อยไปอยากไปไหนเลยอุ้ย โอ้โห โดนลุมเว้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม โดนลุมเว้ยโดนลุม ขอยิงตัวนี้ก่อนขอตัวยิงตัวนี้ก่อน ลูกสุรีโลลูกสุรีโล ลูกสุรีโลนะลูกสุรีโลลูกพ่อปืนพัง อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายตายเราตายเราตายโอ้โหเราบึ้มเลย ทำไรวะทำไรวะทำอะไรกูไว้ทำอะไรวะ ทำอะไรอะไร ไม่ได้สักคิว อืดอืดเดินเดิน หุ่นยนต์มาแล้วหุ่นยนต์มาแล้ว นี่ไงหุ่นยนต์จ๋า มาแล้วจ้า อุ้ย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 หนีหนีมันหนีเว้ยมันหนีเว้ย หนีเหรอหนีคิดว่าเราจะรอดหรอครับ เราเนี่ยจะรอดไหม เราจะรอดเราอุ้ยจุกจุก อุ้ยอุ้ยที่ฝ่ายแล้วไง เราจะตามมันเราจะตามมัน กันแล้วเราขอการก่อนปึ้ม เรียกก็ยิง โอ้ดีมากเพื่อน เราก็มา เอายิงโอ้มันยังมีอีกตัวนี้ โอ้มันอัดเต็มๆเลยอะไม่ดีแล้ว สงครามครั้งนี้ไม่มันโหดร้ายจัง เพื่อนช่วยช่วยช่วยกันช่วยกัน ขาเกิดความเสียหายบรรลัยแล้วไง โอ้มันยิงกระดับมาเลยเพื่อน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 เลย หนึ่งคิว เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเรายิงไม่โดนเลย เพื่อน มาแล้วจ้า เราจะแพ้อีกแล้ววันนี้ แพ้สงครามงั้นเหรอ ขาเราเกิดชำรุดอีก สมบัติปีอัปเปอร์ทำไมปีดีครับ เดี๋ยวให้มันยิงหมดก่อนเดี๋ยวให้มันยิงหมดก่อน ชาร์จยิงก็ก่อนเราจะแพ้เราต้องเย้แตกไปเลย โหเปิดมาแม่ก็เอากันเลย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เรายิงไม่โดนมันเลยอ่ะ เรายิงไม่โดนมันเลยเปลี่ยนลูกกระสุนนี่นี่นี่ นี่นี่เราก่อนเราที่จะตายเราต้องไป นี่นี่นี่ปีโอ้โห เราเพิ่งเกิดเอง นี่ยิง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 ให้มันตาย เฮ้ย เฮ้ยหมดออโต้เริ่มไปแล้วนะ หมดออโต้ มาแล้วนะจ๊ะ แพ้สงครามอีกแล้วเหรอ มาแล้วนะ มาแล้วจ้า อยู่ไหนกันอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่หลังหินแน่ๆเลย พ่ายแพ้ ฆ่าไป2 คิว อ้าวคริสต์มาส อัปเดตแผ่นใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ ไปละบ๊ายบาย